ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองขนลุกนะคะว้าวมาแล้วขนลุกนะคะให้เดาว่อกว่าแม่อายุเท่าไหร่คะดาวสิคะอายุเท่าไหร่คะตรงช่วงต้นคอนะคจะเหี่ยวแล้วก็เป็นเส้นๆคอเราขึ้นใช่ไหมตอนนี้เขาเพียงเดียวเองค่ะนะคะทุกทานนะเจ็บพัสมาสุดยอดจริงๆค่ะไม่เจ็บจริงๆอย่างที่พูดเลยค่ะนะคะเพราะว่าเราอายุนะคะเป็นพียงตัวเลขนะห้าสิบปั๊บปั๊บไม่ใช่ปัญหาค่ะ รู้สึกว่าตัวเองนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะจากการดูไขมันนะคะอยากบอกว่าเจพัสมากอย่างนี้เลยค่ะคุ้มมบกันที่เรามานะคะเพราะเราอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างก,ก็หย่อนค้อยตามตามการเวลา,าให้เดาก่อนว่าแม่อายุเท่าไหร่58 <c oughs> บวกบวกค <c oughs> ่ะคุณห<ๆ>มอนะคะมือเบามากเลยค่ะบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆค่ตะตอนแรกเป็นกังวลน,นะคะพอได้ทําแล้วไม่มีการกังวลเลยเสร็จเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยค่ะมาที่นี่ได้เลยนะคะที่ KMB นะคะบริการสุดยอดค่ะ